9ท่านนะฮะวันนี้เตรียมตัวมาฝ่าด่านกันไปได้แล้ววันนี้มีหลายด่านให้เลือกกันแต่ส่วนใหญ่วันนี้ด่านของเราจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดวงใครเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกบ้าง
ข้าพเจ้าครับ
หนูโอเค
พระเจ้าครับแรกครับ
คุณเอไม่ใช่แล้ว
จริงเพิ่งมาใช่
คือครั้งแรกเลยเหรอ ทางด้านนี้นี่มาออกแนวเดียวกันหมดเลยน้องซันน้องฟอร์มและน้องเอครับเชเบลมาครั้งแรก
มาครั้งแรกค่ะ แล้วก็
ลุนได้เคยดูรายการไหม
เคยดูค่ะ ความใฝ่ฝันวันนี้เลยคือเข้าไปถึงรอบโทรศัพท์
โอเคได้แกงส้มเคยมาแล้วพี่ดิ
ใช่
ใช่พี่ดิมเคยมาแล้ว
มเคยมาแล้วนะหัวหมูกินหมดยังครับ
หัวหมูหมดแล้วครับวันแรกก็หมดแล้วครับ
บอส
ครับผมเคยมาแล้วครับ
แก้มือให้ได้
แก้มือผมอยู่จุดต่ำสุดมาแล้ววันนี้ผมจะเข้ารอบสุดท้าย
โอเคขอให้โชคดี
ปฏิทันตั้งมั่นมาก
ข้างๆเนี่ยคุณแอนถึงรอบโทรศัพท์คิดว่าจะถึงไหม
ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ต้องเอาดวงมาวัดอย่างเดียวค่ะ
นะ
ใช่
โอเคเอาละครับวันนี้ทั้ง9ท่านนะฝ่าด่านรอบแรกให้ได้เกมแรกของเรานะครับสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday